การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การศึกษาไม่จบแค่ในห้องเรียน พูดถึงการเรียนรู้ทุกคนสามารถทำได้ตลอดเวลาและควรทำอย่างยิ่ง การศึกษาจากรากฐานและการศึกษาศาสตร์ด้านที่ตัวเองไม่ถนัดนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ยกตัวอย่างหากคุณเป็นนักบัญชีกำลังศึกษาเกี่ยวกับบัญชี คุณควรจะศึกษามันถึงรากและศึกษาสิ่งที่เกี่ยวข้อง คือเศรษฐศาสตร์ การลงทุน การบริหาร และอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะมันช่วยให้คุณเข้าใจถึงแก่นจริงๆ และเก่งในสาขาบัญชีของคุณมากขึ้น ถ้าคุณมีความรู้แค่เพียงบัญชี คุณจะไม่สามารถอินถึงประโยชน์จริงๆของมันที่มีไว้เพื่อเป็นข้อมูลทั้งสำหรับภายในและภายนอกองค์กร เช่นการขอกู้ การลงทุน การบริหารภายใน คุณจะต้องติดตามว่าบัญชีกฎเกณฑ์ต่างๆไปทางไหน แต่ถ้าคุณศึกษามันถึงรากฐานจริงๆ คุณจะเปลี่ยนจากคอยติดตามข่าวสารเป็นมองเห็นจุดเด่นจุดด้อย จุดแข็งและทิศทางของความเป็นไป สามารถคาดเดาได้ และถ้าคุณเรียนการเงินและศึกษาการลงทุนด้วย ถ้ามีคนมาให้คุณดูงบการเงินเพื่อซื้อหุ้นตัวหนึ่ง คุณจะรู้ได้ว่าอัตราส่วนทางการเงินกว่าครึ่งที่คุณเรียนมาไม่จำเป็นต้องอธิบายให้กับคนที่คุณถาม ทำให้คุณไม่ต้องพูดยืดยาวถึงสิ่งที่ไม่จำเป็น รู้ว่าต้องโฟกัสจุดสำคัญส่วนไหนเพิ่มบ้าง หรือถ้าคุณเป็นหมอฟันคุณจะต้องศึกษาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อดูที่ทางศึกษาจิตวิทยาเพื่อรับรู้วิธีพูดคุยกับลูกค้า และอีกหลายหลากหลายสาขาอาชีพ แต่ก็อย่างที่บอกเรียนรู้ศาสตร์อื่นที่ตัวเองไม่รู้เยอะๆ มันช่วยคุณได้ และช่วยได้มากกว่าที่คุณคิดอีกเยอะ หากวันนี้เดินผ่านร้านหนังสือ ดี วี ดี หรือสื่อต่างๆที่คุณไม่สนใจ ย้ำนะครับว่าไม่ได้สนใจ แต่แต่รู้แล้วมันมีประโยชน์กับเราแน่ๆ ต้องลองซื้อมัน ดาวน์โหลดมันทิ้งไว้ก่อน ว่าวางมันเอาไว้ใกล้ตัวในบ้าน เผื่อเวลาว่างเราจะได้หยิบขึ้นมาอ่าน เหมือนผมที่กำลังเขียนบทความ สวัสดีครับ